ว้าว วันนี้เรามากับของเล่นเจ้าสุนัขปีนบันไดเล่นสไลเดอร์ เอาออกมาเลยครับ นี่ มันออกมาจะเป็นชิ้นๆแบบนี้โอ้โห นี่นะครับ เราจะทำการประกอบ ว้าวนี่ครับเราประกอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็เอาเจ้าสุนัขสองตัว ขึ้นไปสิครับ ช่วยมันดันไปหน่อย ว้าว ว้าว
Dog.
เราต้องดันด้านหน้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งครับ
I love you.
ปึ๊บไปแล้ว นี่โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย มา ได้ครับ เรามาดูชิ้นอื่นต่อดีกว่าตัวนี้คือเจ้า lion สิงโต มัน ต้องพังแน่ๆเลยครับไม่พังนะครับ
Lion.
สิงโตค่อยๆวิ่งค่อยๆเดิน
Okay.
ครับ นี่จะสุนัข ตัวนี้ penguin
Penguin.
zebra ม้าลาย
Zebra.
Okay.
ไทรเซราทอป โอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย